ตอนนี้การต้มไข่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาต้มไข่เราก็จะมีปริมาณวัดปริมาณตวงของน้ำนะคะ นี่คือกระบอกตวงน้ำค่ะ ตรงนี้ไข่ก็จะบอกว่า soft จะเป็นไข่หวานนะคะ ปริมาณน้ำก็จะมาถึงขีดระดับตรงนี้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการต้มไข่แบบไข่แดงตรงกลาง เกิดความเข้มข้นขึ้นมาค่ะ เรียกว่าขนาด medium นะคะ ตรงกลางจ้า ต่อไปก็จะเป็นการต้มไข่แบบไข่แดง จะแข็งตรงกลางนะคะ ก็จะบอกว่า hot ค่ะ ตรงนี้นะคะ ปริมาณน้ำก็จะเต็มขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะ นี่คือเวลาในการต้มไข่จ้า เป็นเครื่องต้มไข่แบบไฟฟ้าค่ะ ต้มได้ครั้งละ 7 ฟองนะคะ เวลาเราต้มเสร็จนะคะ ทุกครั้งน้ำก็จะแห้งค่ะ น้ำจะแห้งหมดตรงถาดนี้ค่ะ ปริมาณการบอก ถ้าน้ำแห้งก็จะมีสัญญาณเตือน เป็นสัญญาณเตือนดังตี๊ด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 ตื้อตื้อตื้อนะคะ ก็แสดงว่าไข่สุก เราก็จะถอดปลั๊กไฟฟ้าในการต้มไข่นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศของการต้มไข่จ้า สูตรของน้องนางค่ะ